ท่านผู้ชมครับหลายคนนะครับที่ลงทุนในตลาดหุ้นตอนนี้อาจจะยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับจะไปดีไหมเศรษฐกิจไทยปีนี้เขาบอกอาจจะดีไม่เท่าปีที่แล้วเศรษฐกิจโลกอาจจะมีปัญหากันอยู่หลายอย่างแต่เชื่อเถอะครับในทุกวิกฤตมีโอกาสอยู่แน่นอนนะครับแต่ว่าเราจะหาโอกาสนั้นได้ยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ๊ะอะไรกำลังเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยรวมไปถึงตลาดหุ้นแล้วเราจะเจอโอกาสกันได้ยังไงบ้างนะครับวันนี้พูดคุยกันครับกับนักกลยุทธ์การฝ่ายการลงทุนนะครับคุณณัฐพงษ์คำวงศาครับจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐพลครับ
สวัสดีครับคุณรองครับ
อุ้ยตอนนี้ใครหลายคนอยากจะลงทุนครับแต่ว่ามันดูกล้ากล้ากลัวกลัวเขาบอกเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีเท่าปีที่แล้วเศรษฐกิจโลกก็จะดูน่ากลัวมากยังน่าลงทุนอยู่ไหมฮะช่วงนี้
คือจริงๆแล้วภาวะตลาดหุ้นช่วงนี้นะครับก็โดยเฉพาะหุ้นไทยเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากภาวะตลาดโลกเป็นหลักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นอเมริกาหรือว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นหรือหุ้นยุโรปเนี่ยนะครับก็มีความผันผวนสูงนะครับทำให้ตัวหุ้นที่เป็นประเทศ
ครับ ครับ อ๋อ ฮะ ครับ
developed country เนี่ยมีความผันผวนมากนะครับเพราะว่าตัวประเทศพวกนี้โดนปรับ
ฮะ
จี ดี พี growth ลดลงหมดเลยนะครับ
ฮะอ่ะเดี๋ยวมีมีน่าจะมีตัวเลขมาให้ดูด้วยว่าที่ลงลงไปเท่าไหร่จะน่ากลัวหรือเปล่านะฮะอ่านี่นะฮะ
ครับ พอพอมาดูตัว World จี ดี พี growth นะครับเราก็เห็นว่าตัว World จี ดี พี growth เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตได้ว่าตัวหุ้น
ครับนี่นะฮะ
developed country เนี่ยจะหักลงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นอเมริกานะครับหรือจะเป็นเป็นโซน
ครับ
European นะครับแต่พอเป็นโซนประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็ยังมีการเติบโตได้ดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโซน
ครับ อ๋อ
อินโดนีเซียนะครับอินเดีย
ฮะฮะนี่นะฮะ
นะครับหรือว่าฟิลิปปินส์หรือเวียดนามเรียกว่าโซน emerging country เนี่ยยังมีการเติบโตได้ดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น domestic consumption นะครับหรือว่า export ภายในระหว่างประเทศในโซนอาเซียนด้วยกันนะ
ครับแปลว่าคืออะไรที่เป็นเศรษฐกิจใหญ่ๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าในแถบบ้านเรายังถือว่ายังโอเคอยู่
ยังพอไปได้ครับแม้ว่ายังมีความผันผวนอยู่เราก็คิดว่ายังพอไปได้นะครับแต่ต้องเลือกที่หนึ่งว่าจะไปที่ไหนนะครับ
ฮะ ครับ อ่ะทีนี้ไปดูกันต่อท่านผู้ชมครับคำว่าพอไปได้แล้วไปที่ไหนดีนะครับที่ไหนจะเป็นโอกาสของเราบ้างนะฮะ
พอพอมาดูภาพใหญ่นะครับผมผมผมเล่าให้ฟังนี้แล้วกันคือคือภาพของหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกห้าตัวนะครับที่เราเรียกว่าดัชนี
ฮะ ครับ
FANG Index ครับคุณอ๋อง FANG Index ก็คือหุ้นพวก
ฮะ
Facebook นะครับ Amazon
อ่า ครับ
Apple Netflix พวกนี้เป็นหุ้นชั้นนำของอเมริกา
โอ้เป็น เทคโนโลยีใหญ่ๆมูลค่าตลาดสูงๆว่างั้นเถอะนะฮะ
อืมนะครับ เรียกได้ว่าปีที่แล้วในหุ้นอเมริกา perform ดีมากๆนะครับให้ผลตอบแทนดีมากๆแต่ว่าเกิดจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าเกิดเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ย
ครับ อ๋อ
นะครับในเชิงของเทคนิคเนี่ยนะครับภาพของหุ้นพวกนี้เปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นหลุด
ฮะ
downtrend ไปเลยนะครับใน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 โซนนี้นะครับก็คือ
ครับ อ่านี่นะฮะคนก็จะเห็น
ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนี่ก็ภาพเปลี่ยนไปนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็ยังต้องใช้ ความระมัดระวังอยู่แต่ยิ่งต้องเลือกดีๆนะครับ เพราะว่าตลาดไม่ได้ไม่ได้สวยหรูเหมือนปีที่แล้วแล้วนะครับ
ฮะ คือตอนแรกช่วงต้นปีมาโอ้โหขึ้นกันเรียกว่าเยอะมากหลายคนบอกหุ้นน่าสนใจแต่ตั้งแต่เดือนตุลาคมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ก็หักลงมาครับทีนี้หลายคนบอกเมื่อก่อนจะซื้อหุ้นก็กลัวว่ามันจะแพงไปตอนนี้พอถูกกลัวซื้อไปเดี๋ยวจะถูกกว่ามาดูกันหน่อยฮะว่าตอนนี้ราคาถูกไหมน่าเข้าซื้อหรือยังนะฮะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ พอพอมาดูความถูกความแพงนะครับของของหุ้นตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับก็สังเกตได้ว่าตลาดหุ้นอเมริกา
ฮะ นี่นะ
ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ย
ครับ
มีการพักฐานปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่เหนื่อยทีเดียวนะครับ แต่พอมาดูค่า พี อี ที่เรียกว่า ดัชนีราคาต่อกำไรต่อหุ้นนะครับถือว่าโซน
ฮะ อ่านี่นะฮะ
เอเชียเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า แทบจะต่ำสิบกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับ
โอ้โห ไม่แพงทั้งนั้นเลยนะฮะ
หรือเป็นเกาหลีใต้นะครับ
ครับ
หรือเป็นเอเชียแปซิฟิก ex Japan นะครับหรือ
ครับ
even ดัชนีหุ้นญี่ปุ่นเองนะครับ ก็อยู่ที่
โอ้โห
สิบเอ็ด เท่านะครับ
ฮะ
พอมาดูฝั่งอเมริกานะครับก็ถือว่า
ฝั่งนู้นฮะเป็นไงบ้างครับ
ดัชนีชั้นนำของของหุ้นโลกนะครับ ก็ยังค่อนข้างแพงอยู่นะครับ
ฮะ
อยู่ที่ประมาณ
ครับ
สิบสี่ถึงสิบห้า เท่า เรียกได้ว่าดัชนีชั้นนำของอเมริกาเนี่ยมีการเติบโตที่ดีกว่า ก็สมควรเทรดแพงกว่า แต่อย่างไรก็ตามเราคิดว่าหุ้นเนี่ยเริ่มมีความผันผวน
ฮะ ครับ
เราไปดัชนีที่มีโซนถูกมีแต้มต่อในแง่ของการที่มันตกมาเยอะแล้วนะครับเริ่มมามองหุ้นที่เริ่มพักฐานเยอะนะครับ
อ๋อ ฮะ
มี พี อี ไม่แพง
ครับ
อย่างเช่นหุ้นโซนเอเชีย หุ้นจีน
อืม
หรืออีเวนหุ้นไทยเป็นต้นครับผม
ฮะก็คือของเขาบริษัทยังทำงานอยู่ยังประกอบธุรกิจยังมีรายได้แต่ว่าราคาที่จะเข้าไปซื้อไปเป็นเจ้าของเขาเนี่ยถูกลงไปด้วยซ้ำไปเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาตอบแทนให้กลับลงมาได้ก็คือตัวของ earning เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับคุณอ๋องนอกนอกจากนี้เวลาเราดูความถูกความแพงใช่ไหมครับ เราดู
ฮะ
อี พี เอส growth หรือว่าอัตราการเติบโตเนี่ย
ครับ เขาจะทำเงินให้ได้เยอะมากขึ้นปีต่อปีไหม
ใช่ครับ ทีนี้ปีที่แล้วเนี่ยอเมริกามีการเติบโตที่ดีมากๆ เขาถึงได้เทรดได้แพงกว่านะครับ
ครับ
อีพี
อ๋อ
เอส growth ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับ เขาถึงได้ใช่ใช่ครับ
ถือว่าโตเร็วมากนะฮะ
เขาถึงได้ perform ได้ดีกว่าแต่พอมาเป็นปีเนี้ย
ครับ
ยู เอส มี government shutdown นะครับ
ฮะ
แล้วก็เริ่มมีเศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็หุ้นจีนเนี่ย ตกมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปีที่แล้วนะครับรวมถึง
ครับ
emerging Asia ในโซน broadest นะครับดังนั้นเนี่ยในโซนของ
ฮะ
head to head ระหว่างการเติบโตของกำไรเนี่ย จีนกับอเมริกาปีนี้เริ่มสูสีกันแล้วนะครับเราเราก็เลยมองว่า
อ่าครับ
ในเชิงของกระแสเงินทุนอาจจะไหลกลับมาที่โซนเอเชีย
ฮะ
แล้วก็โซนบ้านเราด้วยครับ
คือความสวยของเขาเริ่มเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ความถูกแถวนี้จะถูกกว่าแปลว่าน่าสนใจมากกว่าเดี๋ยวไปดูกันต่อท่านผู้ชมครับพยายามจะพาไปค้นดูฮะว่าโอกาสของเราจะอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ทีนี้มาดูอัตราการเติบโตของหุ้นไทยครับคุณอ๋อง
ครับ
ปัจจุบันนะครับในในในแง่ของ อี พี เอส growth นะครับ ตัวเลขล่าสุดนะครับ บูมเบิร์กให้ forecast ไว้ที่
อ่า
หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า
หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สูงแต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะฮะ
ไม่ ไม่ได้สูงแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับแต่ที่ที่ที่สำคัญเลยก็จริงก็คือค่า
ฮะ
พี อี ของหุ้นไทยนะครับอยู่ที่
ฮะ
สิบสามจุดห้า เท่า
แต่ฟังดูยังสูงกว่าทางเกาหลีจีนญี่ปุ่นมาสักครู่อีกนะฮะ
ก็ค่อนข้างสูงกว่าครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่า สิบสาม เท่าเนี่ยดัชนีหุ้นไทยเคยเทรดที่เท่าไหร่
ฮะ
เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วเราขึ้นไปแถวๆเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับเราเทรดที่เกือบ
ครับ
สิบแปด เท่า
โอ้โหจากสิบแปดลงมาเหลือสักสิบสามกว่าๆลงมาเยอะเหมือนกันนะฮะ
โอ้นะครับ สิบสามจุดห้า ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับแล้วก็เราก็มีการเติบโตที่ดีนะครับใช้ได้ประมาณ
ฮะ
หกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย
ครับ
การวางกลยุทธ์ไปข้างหน้าเนี่ยเราควรจะลงทุนในประเทศที่มีค่า พี อี ที่ถูกนะครับมี
อืม
มีอัตราการเติบโตที่ดีมีความผันผวนไม่มากแล้วก็มีปันผลสูงด้วยนะครับ
อ่า คือแปลว่าตอนนี้ใครที่หลายคนนะครับผมเข้าใจว่ายังกลัวตลาดหุ้นไทยอยู่แต่ถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขดูจากข้อมูลเลยเนี่ยจริงๆแล้วก็สวยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตัดอารมณ์ที่เคยกลัวมาก่อนหน้าจริงๆแล้วเรามีของดีอยู่ในมือเหมือนกัน
อืม ใช่ครับคุณอ๋องในแง่ของเงินปันผลนะครับถ้าไม่นับประเทศสิงคโปร์เนี่ยประเทศไทยในในแง่ของ
ฮะ
SET Index นะครับมีปันผลที่สูงที่สุดใน
ครับ
region เลยนะครับเป็นรองแค่สิงคโปร์นะครับ
โอ้โหนั่นไงฮะ ตัวเลขดีมากทีนี้ไปดูกันอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมครับเราเห็นแล้วว่าภาพรวมเป็นยังไงบ้างเงินน่าจะไหลกลับเข้ามาสู่ emerging market คือประเทศแถวๆเราแล้วก็รวมเราไปด้วยแล้วมาดูกันว่าก่อนหน้านี้เทียบกันแล้วเนี่ยจากอดีตนะครับที่หลายคนกลัวๆเราถูกแพงยังไงบ้างฮะ
ข้อที่ดีของของการลงทุนใน SET Index ของเรานะครับคุณอ๋องปัจจุบันนะครับค่า พี อี ในในเชิงของ forward เราอยู่ที่สิบสามจุดเจ็ด
ห้า
เท่านะครับ
สิบสามจุดเจ็ดก็ต่างจากนิดเดียวนะฮะ
เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับเป็นค่าเฉลี่ย สิบ ปีของดัชนีหุ้นไทย
ห้า
อยู่ที่ สิบสามจุดแปด เท่าเรียกได้ว่า
อ๋อ
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนซื้อเฉลี่ยที่ สิบสามจุดแปดปัจจุบัน
ห้า
สิบสามจุดเจ็ด เท่าแล้วเราซื้อได้ถูกกว่า
ครับ ถูกกว่าค่าเฉลี่ยสิบปี
ค่าเฉลี่ยสิบ ปีทีเดียวนะครับแล้วก็ปีที่แล้วขึ้นไป
ห้า
หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเทรดถึง สิบเจ็ด เท่าไปปลายๆนะครับดังนั้นช่วงนี้เป็นโอกาสที่เริ่มสะสมทยอยลงทุนได้เพื่อการลงทุนรับโอกาสในระยะยาวนะครับ
ครับ ครับ คือแปลว่าต่อให้สมมตินะครับท่านผู้ชมผมมองโลกแบบแง่ร้ายเลยนะต่อให้ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงไปอีกแต่ว่าเราทยอยสะสมแปลว่าถ้ายิ่งซื้อเขายิ่งลงเรายิ่งได้ของถูกแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าภาพเศรษฐกิจพลิกคนกลับมามีความหวังเพิ่มมากขึ้นเราก็จะกำไรเหมือนกันเพราะว่าราคาเราเรียกว่าต้นทุนถือว่าดีมากทีเดียวในแถบๆนี้
ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ฮะ ครับ
แนวรับอยู่ที่แถวๆตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเชิงเทคนิคเนี่ย
ฮะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็คิดว่าเป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเป็นภาพระยะยาวในรอบของสามปีดังนั้นเนี่ยภาพภาพทั้งหมดก็บอกแล้วว่าในส่วนของการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับโซนถูกเนี่ยก็คือแถวนี้ลงมานะครับก็เป็นจุดที่เริ่มน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ครับ อ่ะ ครับ ทีนี้หลายคนบอกอ่ะสนใจก็เรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับแต่ว่าจะไปซื้ออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราเห็นแล้วแหละว่าถ้าเกิดเป็นข้อมูลเป็นตัวเลขเป็นสถิติถือว่าดีจริงแต่ว่าหุ้นมีเป็นร้อยๆตัวจะเลือกยังไงจะคัดยังไงถึงจะหาผู้ชนะได้ครับคุณณัฐพลครับ
ในแง่ของของโลกที่มีความผันผวนมากขึ้นอย่างนี้นะครับเราเรามองว่าเราไม่เน้นผลตอบแทนที่หวือหวาเราเน้นหุ้นที่มีขนาดใหญ่เราเน้นหุ้นที่มีปันผลนะครับในแง่ของการวิเคราะห์ทางสถิติแล้วเนี่ยก็บอกได้ว่าตัวดัชนีหุ้นปันผลนะครับมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงครึ่งปีแรกนะครับนะครับในเชิงของของของดัชนี
ครับ ฮะ อืม ครับ แบบนี้ฮะอ๋อ
SET High Dividend แล้วกัน
ครับ
นะครับมี ก่อตั้งมา เจ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ สี่ เดือนแรกเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นบวกทุกครั้งนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีความผันผวนต่ำกว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กด้วยนะครับจากที่ได้เรียนคุณอ๋องไปแล้วว่าภาวะตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างผันผวนนิดนึงนะครับ
ฮะ
ดังนั้นการลงทุนในหุ้นเนี่ยเราแนะนำเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่มีปันผลสูงนะครับ
แล้วจะไปหาได้ยังไงผมจะรู้ได้ยังไงหรือจะมีอะไรที่มาช่วยได้บ้างไหมฮะกับการที่ไม่ต้องไปนั่งค้นหาเอง <laughs> พอจะทำได้ไหมฮะ
วิธีแรกนะครับก็คือให้ให้ผู้จัดการกองทุนนะครับดูแลให้นะครับ
ฮะ
ก็เป็นเป็นโอกาสดีที่จากภาพที่ได้เรียนคุณอ๋องไปทั้งหมดทั้งปวงนะครับ เราก็มองว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่จะลงทุนในกองทุนหุ้นปันผลนะครับที่มีนโยบายการลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตของเงินลงทุนด้วยนะครับเช่น
อ๋อ ครับ ครับ
ปันผลดีไม่พอแต่มีการเติบโตของเงินปันผลด้วย แล้วก็มีอัตรากำไรการเติบโตที่ดีด้วยนะครับ
ฮะ ฮะซึ่งทางของทางนั้นเขามีอะไรแบบนี้บ้างไหมฮะกองทุนแบบนี้ครับ
ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เรากำลังจะ ไอ พี โอ กองทุนอยู่พอดีเลยครับเป็นเป็นกองที่ชื่อว่า
อ๋อ ครับครับ
Land House Equity Dividend Plus นะครับ
ครับ
ข้อข้อลักษณะของกองทุนนี้ก็คือการลงทุนในกองทุนหุ้นนะครับมี
ฮะ
benchmark นะครับเป็น Set High Dividend
อ๋อ
หุ้นที่อยู่ในดัชนี Set High Dividend ก็จะเป็นหุ้นปันผลขนาดใหญ่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคุณอ๋องก็จะทราบดีว่าดัชนีหุ้นตัวนี้ไม่ได้ผันผวนมากเท่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่
ฮะ
มีความละม้ายคล้ายคลึงกับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ที่สำคัญคือมีปันผลที่ดีกว่าด้วย
ครับ
ปันผลของ Set Index อยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า
ครับ
Set High Dividend มีปันผลสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้อันนี้ใครสนใจ
นะครับเรียกได้ว่า มีความผันผวนต่ำกว่า แล้วก็มีปันผลที่ดีกว่าครับ
ครับใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อไปได้นะครับที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House นะครับบอกว่าเนี่ยสนใจกองทุนที่เป็นเรื่องของปันผลนะครับจะสามารถติดต่อหรือว่ารายละเอียดในการซื้อขายเป็นยังไงได้บ้างครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณฤทธิ์พลมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ